ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ร่วมบุญใหญ่นะครับ สาธุชนทุกท่านนะครับ ผู้ใจบุญร่วมทำบุญสร้างองค์พระมหาโพธิสัตว์นะครับ วาระ ในการปั้นหัวใจพระแม่กวนอิมและองค์เทพเจ้า ไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานครอบครัวของทุกท่านนะครับ มีสุขภาพประไมแข็งแรง มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงาน ค้าขายร่ำรวยนะครับ หรือว่าร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาสูงเนินบัญชี สมาคมอุทยานโพธิสัตว์กวนอิมเสี่ยงเฮงเลขที่บัญชี ห้าห้าเก้า สี่ศูนย์แปด หกแปดแปดห้า นะครับ มาดูแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอสูงเนินนะครับ ที่อุทยานมหาโพธิสัตว์กวนอิมเสี่ยงเฮงตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ก็ความ